สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่โครงการ Logistics Excellence นะครับ Solution 2014 นะครับสำหรับห้องนี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรนะครับ การสร้างโซ่คุณค่าการบริการนะครับสำหรับผู้ประกอบการโลจิสติกนะครับ เดี๋ยวเรามา สำหรับผมนะครับ ผมชาญณรงค์อินตวิชัยนะครับ จะรับเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ครับ ในวันนี้นะครับเราเดี๋ยวผมขอแนะนำนิดกำหนดการในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับผม กำหนดการนะครับตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งของวันนี้นะครับ ของเราก็จะ เป็นหลักสูตรเป็นหัวข้อนะครับ หัวข้อกำหนดการของเรานะครับ จะเป็น LSP Trend นะครับ จับกระแสโลกธุรกิจกับจุดเปลี่ยนของผู้ประกอบการ LSP นะครับไทยนะครับ โดยคุณสุรัตน์จันปานทองนะครับ จันทองปานนะครับ ขออภัยครับผม แล้วก็ 10 โมงครึ่งถึง 10 โมง 45นะครับ ก็เราก็จะพัก เบรกนะครับ เราก็จะเข้าห้องมาอีกทีนะครับ 10 โมง 45นะครับ ถึงเที่ยง 15 นาทีนะครับ ก็จะเป็นหลักสูตร Maritime นะครับ Transportation นะครับ เชื่อมโยงโลก เชื่อมโยงเศรษฐกิจกับมิติใหม่ของการ ขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับ แล้วก็เที่ยง 15 นาทีนะครับ ถึงบ่ายโมง 15นะครับประทานอาหารกันนะครับ เราก็จะเข้ามาในห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 13:15 นาทีนะครับ ถึง 14:45 นาทีนะครับ ในหลักสูตรในหัวข้อนะครับ Logistics Standardization นะครับ ก้าวสู่ความเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกระดับมาตรฐานสากลนะครับ และ ในเวลา 14:15 นาทีถึง 15 นาฬิกานะครับ เราก็รับประทานอาหารว่างกันนะครับ เราก็จะเข้ามาในเวลา 15 นาฬิกาถึง 4 โมงครึ่งนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อในเอลมา 2014 นะครับ เส้นทางสู่ความเป็นเลิศด้านให้บริการโลจิสติกนะครับ โดยคุณเฉลิมศักดิ์ กาญจนวรินทร์นะครับ และ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ 9 โมงนิดนิด เราก็จะเริ่มด้วยนะครับ สำหรับ วิทยากรของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำวิทยากรของเราในวันนี้สักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับแนะนำวิทยากรของเราในวันนี้นะครับ ท่านจบนะครับเศรษฐศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตการจัดการโลจิสติกส์นะครับ วิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกนะครับ และตอนนี้ท่านกำลังศึกษาปริญญาเอก ดุษฎีบัณฑิตสาขาการจัดการโลจิสติกส์นะครับที่ University of Thai Chamber of Commerce นะครับ ประวัติการทำงานของท่านนะครับผม ท่านเป็นอุปนายกสมาคมไทยโลจิสติกส์และการผลิตนะครับ เป็นอาจารย์พิเศษภาควิชาการจัดการโลจิสติกส์นะครับ มหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกนะครับ เป็นที่ปรึกษาทางด้านการจัดการโลจิสติกส์นะครับผู้จัดการขนส่ง สินค้าผ่านแดนด้วยนะครับและขอเรียนเชิญท่านพบกับคุณสุรัตน์จันทร์ปานทองครับจันทองปานครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ ขับรถมาก็คำนวณอยู่เอ๊ะวันนี้รถก็ติดครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะฮะ ก็จะออกจากบ้านคงลำบากใช่ไหมครับนะถ้า ไม่รักกันจริงนี่คงไม่เจอหน้าที่ห้องนี้ นะฮะตัวผมก็เสียวเหมือนกันนะครับ คือตัวผมเองนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ในหัวข้อวันนี้เนี่ยผมอ่านดูแล้วผมมีความสุขมากว่า ระดับ การพัฒนาการโลจิสติกส์ประเทศไทยนี่ไปกันไกลนะครับ แต่ก่อนเราจะได้ยินเรื่องของ supply chain โลจิสติก supply chain โลจิสติก supply chain ซึ่งเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง หลังจากนั้นก็เริ่มรู้ว่าโลจิสติก supply chain มันต้องมี demand chain มาตัวกำหนด demand chain คือความต้องการในตลาดในแต่ละช่วงเวลา3เดือน6เดือน1ปี3ปีระยะสั้นระยะยาว นะครับแต่วันนี้เนี่ยพอผมเห็นหัวข้อปุ๊บเมื่อ2-3 สัปดาห์ที่เชิญมาวิทยากร ผมเห็นคำว่า value chain ผมว่าโลจิสติกบ้านเราพัฒนาไปเยอะ นะครับ เพราะว่าน้อยคนที่ ไม่อยู่ในวงการจะเข้าใจว่า value chain คืออะไร นะครับ demand chain คือตัวกำหนดว่าเราจะ supply จะเตรียมตัว ไม่ว่าวัตถุดิบหรือ finish product เข้าสู่ตลาดได้ยังไงในช่วงเวลา ไม่ว่าระบบ push หรือ pull แต่การจะออก supply chain ออกแบบ supply chain ให้มีประสิทธิภาพ เราต้องเข้าใจ value chain ตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ value chain ซึ่งโลกทุกวันนี้การแข่งขันมันสูงมาก เราจะทำแบบสเปะสปะไร้ทิศทางไม่มีแผนทำไม่ได้ แต่ละขั้นตอนต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพเป็นเรื่องของโลจิสติก แต่การออกแบบแต่ละช่วงแต่ละกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพนั้นทำให้เกิด value chain ซึ่งการแข่งขันทุกวันนี้เนี่ย value chain เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ผมทำงานกับบริษัทข้ามชาติ นะฮะ ในห้องนี้ผมจะเปิดเผยความจริงทุกอย่าง อัดวิดีโอแต่ผมคิดว่าในบรรยากาศวิชาการคงไม่มีใครมา ไล่ผมออกจากงาน <laughs> นะฮะผมจะแชร์ท่านแบบ เราแบกันเราเปิดเผยกันถามกันได้นะครับผมขออนุญาตยืนดีกว่านะฮะเรายืนคุยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเข้าสู่วงการโลจิสติกตั้งแต่เราไม่รู้จักคำว่าโลจิสติกสมัยผมเป็นนักศึกษานะครับ ผมรู้จักกับญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาเข้ามาประเทศไทยคนเดียว ตอนนั้นผมเป็น ผู้ตรงผมเป็นไกด์ ไกด์ไม่มีสังกัดหรือเขาเรียกว่าไกด์ผีนะฮะ ไกด์ผีคืออะไรเวลามีนักท่องเที่ยวไปต่างประเทศมาปุ๊บก็มีเพื่อนบอกเฮ้ยสุรัตน์ มี contact ว่ะ กี่วัน15 วัน ประเทศไหนญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่เอา ญี่ปุ่นขี้เหนียวที่สุดเลยนะ contact เท่าไหร่เท่านั้นไม่มีทิปไม่มีพิเศษกินข้าวไม่เรียกนะ ถึงโรงแรมปุ๊บเดินหายไปเลยเราเป็นไงเขาไม่สนใจกินข้าวไม่เรียกเราเรานั่งหิวข้าวไม่มีสนใจ กลุ่มพวกผมจะปฏิเสธญี่ปุ่นมากที่สุดถ้าเลือกได้ นะครับ ผมกำลังกระเป๋าหนักมาจากแขกซาอุดิอาระเบีย แต่ก่อนเพชรเขายังไม่หายนะซาอุดิเยอะมาก เยอะมากมาทีปุ๊บสุรัตน์เอาไป100 เหรียญพาไอเที่ยวให้สนุกเลย นะครับเพราะพวกนี้กระหายมากประเทศไทย พัทยาแทบทุกตรอกทุกซอยนะพูดจริงๆผมเป็นผู้เชี่ยวชาญพัทยาเมื่อ20 ปีที่ผ่านมา ทุกวันนี้เริ่มหลงทางแล้วนะครับบ่อย ผมกำลังกระเป๋าหนักกลับมาจาก contact ของซาอุดิอาระเบีย ในกระเป๋าหนักตอนนั้นก็ประมาณ10,000 กว่าบาทหนักแล้วอายุ20 กว่า มาเจอญี่ปุ่นคนหนึ่งบอกว่าสุรัตน์ขอร้องหน่อยเพื่อนมีญี่ปุ่นคนหนึ่งมายังหาคนทำไม่ได้เลยนะแต่ละคนก็ไปเสร็จญี่ปุ่นหมดผมต้องรับ15 วันจบห้ามต่อนะถ้าต่อเลิกคบกันนะเพราะต้องมีงานอื่นทำ บอกว่าผมก็รับญี่ปุ่นคนนั้นนะครับ ปรากฏว่าญี่ปุ่นคนนี้มาไม่เที่ยว เอา list บริษัทมาให้ผม ผมต้องการไปบริษัทนั้นบริษัทนี้บริษัทนี้พาผมไปหน่อยเช้าหนึ่งบริษัทบ่ายหนึ่งบริษัท ผมก็นัดโทรนัดหมายก็ตะเวนพาไปนะครับ ไปเจอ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  พอเที่ยงปุ๊บสุรโตกินข้าวด้วยกันตอนเย็นสุรโตไป drink ด้วยกันเอ๊ะญี่ปุ่นคนนี้แปลก ส่งโรงแรมปุ๊บสุรโตเอาไป500 บาทเอ๊ะญี่ปุ่นคนนี้มาแปลก เราชักจะชอบญี่ปุ่นขึ้นมาแล้ว <laughs> ไม่ได้เห็นแก่เงินนะชักจะชอบญี่ปุ่นคนนี้มาแล้วพอทำกันไป เริ่มคุ้นเคยกันบอกว่าคุณมาทำอะไรครับ ครับผมมาหาบริษัทจอยเวนเจอร์ เฮ้ยจอยเวนเจอร์บริษัทคุณทำอะไร ทำเกี่ยวกับ freight forwarding สุรัตน์รู้ไหม freight forwarding คืออะไรไม่รู้เรื่องครับ ผมรู้จักแล้วสุรัตน์เรียนอะไรเรียนเศรษฐศาสตร์จบมาทำอะไรอยากเป็นแบงค์นายแบงค์เท่ดีจะทำงานแบงค์ตอนนี้มีความคิดแค่นั้น นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็เลยถามว่า บริษัทคุณชื่อบริษัทอะไร นะนิสึ ท่านรู้จักนิสึไหมมีท่านไหนที่คุ้นเคยบ้างนิสึ บริษัทอะไรครับนิสึทุกวันนี้ ทางโลจิสติกส์นะครับ สุดท้าย คนคนนั้นคือลูกชายของรองประธาน บริษัทนิปปอนเอ็กซ์เพรส เพื่อมาหาบริษัทประเทศไทยเพื่อจอยเวนเจอร์เปิดบริษัทนิปปอนเอ็กซ์เพรสประเทศไทย ผมยังเรียนไม่จบเลย แกก็ดึงผมมาอยู่ด้วยถูกคอกัน นะฮะเป็นคนติดตาม นะครับ ทุกคนนะฮะ ไปตีกอล์ฟ overtime 24 ชั่วโมงเลยให้เต็มที่เลย นะมีที่ไหน overtime 24 ชั่วโมงนะครับนะคนจ่ายเงินงงเลยนะเพราะว่าไปตีกอล์ฟก็นอนรอเขาคิดให้หมด พอผมจบปุ๊บเขาส่งผมไปญี่ปุ่น งงทั้งบริษัทเพราะผมเพิ่งสมัครงานได้3 วันแต่เรารู้จักกันมานานแล้วนะช่วยไม่ได้เด็กเด็กเส้นเด็กเส้นนะ มาเด็กเส้น ส่งไปอยู่ญี่ปุ่น นะเป็นตั๋วเปิดให้เลยเสาร์อาทิตย์พาเที่ยว train ทุกอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจระหว่างประเทศ เที่ยวโตเกียวโยโกฮาม่านาโกย่าสุรจะนั่งเครื่องบินนั่งชินคันเซ็นได้เลย นะ ลูกรองประธานเอง นะครับ อยู่จนปีกว่าๆการบินไทยบินข้ามหัวคิดถึงบ้านเลยโอ้คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านไม่ได้กลับบ้านเลยต้องขอให้กลับแกหัวเราะเลยเบื่อแล้วเหรอ นะโอเค กลับมานั่นเลยคือการที่เริ่มเข้าสู่วงการโลจิสติกส์ ที่บริษัทนิปปอนเอ็กซ์เพรสนะครับแต่พอทำไปทำไปปุ๊บก็เริ่มของขึ้นร้อนแรงอยากรู้จักมากอยากเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ขยับไปหลายๆบริษัท ขยับไปบริษัทที่น่าจะรู้จักถ้ารู้จัก DB Schenker ไหม ใครรู้จักมั่งครับ ก็อยู่ DB Schenker Schenker บริษัทอันดับหนึ่งของเยอรมัน นะฮะก็อยู่ 7-8 ปี นะฮะบริษัทอะไรหลายอย่างปัจจุบันนี้อยู่บริษัทคินเทสึเวิลด์เอ็กซ์เพรสนะครับ เป็นบริษัทอันดับ2อันดับ3กันแล้วแต่เขาก็ว่ากันไปนะฮะบางทีก็2บางทีก็3เป็นบริษัท ก็ top five ของญี่ปุ่นเหมือนกันในเรื่องของ total logistics นะครับ ทีนี้บริษัทพวกนี้มันเมืองสถาบัน มันจะมีระบบ training ระบบอะไรเยอะมากเหมือนมหาลัยเลย ถ้าเข้าสู่ระบบจริงๆ train กันแบบสุดๆจริงๆทั้งภายในและต่างประเทศ ตรงนั้นคนทำงานระยะยาวจะได้เปรียบ ผมเลยบอกทุกคนเด็กรุ่นใหม่ทำงานปุ๊บน้องมาทำปุ๊บ ถ้าน้องไม่อยากอยู่นานแต่อย่างน้อย3 ปี น้องต้องมีประสบการณ์ก่อนแล้วน้องจะมี value มีโปรไฟล์ที่ดีไปทำงานที่ไหนหรือจะทำธุรกิจเองมันจะคุ้ม นะครับแต่น้อง1 ปีเห็นที่อื่น